สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะฮะ วันนี้อยู่กับผม MR.B อีกเช่นเคย และสำหรับในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว นั่นคือเรื่องราวของแฝดเจ็ดคนที่รอดชีวิตกลุ่มแรกของโลกนะฮะ แล้วมาดูกันว่าพวกเขาใช้ชีวิตอย่างไร คุณแม่คนหนึ่ง เธอยังมีชีวิตรอดอยู่หรือไม่ เราไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่า ซึ่งก็อย่างที่เราทราบกันดีนะฮะว่าการท้องแฝดสองแฝดสามหรือแม้แต่กระทั่งแฝดสี่นั้นเป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจและน่าตื่นเต้นมากและแน่นอนว่ามันจะต้องมีความไม่แน่นอนอันเป็นเรื่องที่น่าตกใจท่ามกลางความตื่นเต้นของคุณพ่อคุณแม่และคุณหมอทั้งนั้นรวมไปถึงความสุขเวลาคู่รักพบว่าตัวเองกำลังตั้งท้องเด็กหลายคนแต่เรื่องราวที่ผมจะพูดถึงต่อไปนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากและถือว่าเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์แปลกมากเลยเพราะว่าเด็กในท้องนั้นเป็นเด็กที่เกิดมาพร้อมกันถึงเจ็ดคนซึ่งหลายคนฟังดูแล้วอาจเป็นเรื่องที่จินตนาการภาพไม่ออกแต่นั่นคือสิ่งที่คู่รักหนุ่มสาวอย่างเคนนี่และบ๊อบบี้ได้ประสบพบเจอกับตัวเองแม้พวกเขาจะพยายามที่จะมีลูกเพิ่มเพียงแค่อีกคนเดียวเพื่อมาเป็นเพื่อนกับลูกสาวคนแรกของพวกเขาแต่พวกเขาก็ต้องพบเจอกับเซอร์ไพรส์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตนั่นก็คือการกำเนิดแฝดถึงเจ็ดคนได้อย่างปลอดภัยโดยเรื่องราวมีอยู่ว่าเคนนี่และบ๊อบบี้คู่รักวัยหนุ่มสาวจากรัฐไอโอวาของสหรัฐอเมริกาพวกเขาหวังว่าจะขยายครอบครัวของพวกเขาให้ใหญ่ขึ้นซึ่งตอนที่พวกเขาไปหาหมอเพื่อรักษาร่างกายเรื่องของการมีบุตรยากที่เพิ่งเริ่มมาได้ไม่นานแต่หวังว่าการอัลตราซาวด์ในครั้งนั้นคุณหมอก็ได้พบเรื่องไม่ธรรมดาในมดลูกของบ๊อบบี้ซึ่งมันไม่ได้มีตัวอ่อนเพียงแค่หนึ่งตัวในจอแต่มันมีถึงเจ็ดตัวขณะที่แฝดสองหรือจำนวนอื่นๆจะค่อนข้างพบได้ง่ายในสตรีที่เข้ารักษาการมีบุตรยากแต่นี่คือการตั้งครรภ์แฝดเจ็ดซึ่งหมายความว่านั่นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้น้อยมากๆและนอกจากนี้แล้วด้วยสถานการณ์แบบนี้ทั้งคู่ยังต้องเจอกับการตัดสินใจที่ยากที่อาจจะมีผลต่อความเป็นความตายของบ๊อบบี้และเด็กๆในท้องอีกด้วยและท่ามกลางความเป็นความตายหลากหลายอารมณ์ที่พุ่งขึ้นมาเคนนี่ผู้เป็นสามีก็แทบไม่อยากเชื่อว่าข่าวสุดช็อกนี้จะเกิดขึ้นกับภรรยาของเขาโดยเขาบอกว่าเขาต้องการแค่ลูกเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคนเท่านั้นและทั้งคู่ก็ยอมรับว่าตอนแรกเนี่ยรู้สึกกลัวกับการที่มีลูกแฝดเจ็ดคนแต่ไม่นานนักพวกเขาก็ต้องตระหนักว่ามันคือความจริงแต่ถึงกระนั้นพวกเขาทั้งคู่ก็ไม่อาจรู้สึกว่าการตั้งครรภ์แฝดเจ็ดนั้นมันจะเป็นยังไงต่อไปเพราะทั้งคู่ต้องเจอกับปัญหาตั้งแต่ตอนพยายามตั้งครรภ์ซึ่งเมคคาเรล่าลูกสาวคนแรกของพวกเขาก็ยังรู้สึกกังวลว่ามันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรดังนั้นพวกเขาเลยค่อนข้างกังวลกับเรื่องที่สองของการตั้งครรภ์ที่มีสถานการณ์ไม่ค่อยธรรมดาแบบนี้แต่ก็เข้าใจบ๊อบบี้เลยว่าเธอรู้สึกว่าตัวเธอใหญ่ขึ้นเร็วมากแต่หลังจากนั้นไม่นานขณะที่บ๊อบบี้กำลังนั่งอยู่ท้องของเธอก็เกือบลงไปแตกกับเข่าของเธอเพราะเธอเห็นรอยแตกลายบนท้องที่ยาวขึ้นและกว้างมากและเธอก็คิดไปว่า ร่างกายของเธอเนี่ยมันจะไปต่อได้อีกสักเท่าไหร่แต่ยังไงก็ไม่มีใครคาดเดาได้หรอกว่าเธอจะต้องเจอกับอะไรบ้างซึ่งบ๊อบบี้เธอเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งแต่สามารถที่จะอุ้มท้องลูกได้ถึงเจ็ดคนท่ามกลางความสุขที่พวกเขาจะได้เป็นพ่อแม่และมีครอบครัวขนาดใหญ่ขึ้นแต่นั่นก็มีความท้าทายทางร่างกายของเธอของการตั้งท้องครั้งนี้ก็ได้บังเกิดขึ้นแบบไม่ธรรมดาเพราะการตั้งครรภ์แบบไม่ปกติแบบบ๊อบบี้ก็ต้องได้รับการเฝ้าดูอย่างระมัดระวังเมื่อบ๊อบบี้และเคนนี่ดูทางเลือกของพวกเขาสำหรับการตั้งครรภ์ที่มีความเสี่ยงสูงในครั้งนี้แล้วเหล่าบรรดาหมอก็แจ้งให้พวกเขาทราบถึงการเลือกที่จะเป็นการถกเถียงกันอยู่อย่างการฆ่าตัวอ่อนบางตัวออกไปแต่ณจุดนี้ทั้งคู่ได้รับความสนใจจากสื่อสำหรับการตั้งครรภ์ที่ไม่ปกติครั้งนี้และดูเหมือนว่าทุกคนเนี่ยจะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่พวกเขาเลือกว่าพวกเขาต้องการจะปกป้องตัวอ่อนที่มีความเป็นไปได้สูงสุดว่าจะรอดได้อย่างไรแต่พวกเขาก็ได้ทำให้ทั้งโลกสะพ้ายเมื่อพวกเขาตกลงตัดสินใจว่าจะไม่ทำร้ายตัวอ่อนแม้แต่ตัวเดียวเพื่อให้ความเสี่ยงในการคลอดนั้นลดลงและเมื่อใกล้ถึงวันคลอดแฝดเจ็ดเคนนี่และบ๊อบบี้ก็ได้พูดคุยกับหมอถึงทางไปต่อที่ดีที่สุดและสิ่งที่พวกเขาจะต้องเจอระหว่างการคลอดซึ่งความวิตกกังวลก็เพิ่มขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปสัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่าบ๊อบบี้ก็รู้สึกค่อนข้างจะปกติดีจนถึงสัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด แต่หลังจากนั้นไม่นานเธอก็รู้สึกว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไปจนเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บ๊อบบี้มีอายุครรภ์แฝดเจ็ดครั้งนี้อยู่ที่สัปดาห์ที่ สามสิบ รอบเอวของเธอนั้นวัดได้ประมาณ ห้าสิบห้า นิ้วหรือประมาณ สอง เท่าของไซส์ปกติเมื่ออายุครรภ์ครบ สี่สิบ สัปดาห์และตอนนั้นเลยเธอก็ถูกหามส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนซึ่ง เก้า สัปดาห์ก่อนกำหนดคลอดของบ๊อบบี้เธอได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลและก็มีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกว่า สี่สิบ คนอยู่ในห้องคลอดเพื่อช่วยเหลือการคลอดในครั้งนั้นที่วางแผนไว้อย่างพิถีพิถันแต่ก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าการคลอดครั้งนี้เนี่ยจะออกมาเป็นยังไงแต่ที่น่าแปลกใจของทุกคนเลยก็คือการคลอดครั้งนี้ไม่มีอะไรวุ่นวายเลยและเด็กๆทั้งเจ็ดคนเกิดขึ้นมาภายในหกนาทีเด็กน้อยที่เกิดมาใหม่เจ็ดคนนี้ถูกทำคลอดอย่างประณีตด้วยการผ่าตัดและทุกคนในห้องนั้นก็รู้สึกตื่นเต้นกันทั้งหมดขณะที่การเกิดของเด็กๆก็เป็นไปได้อย่างราบรื่นจนวันต่อมาความสำคัญต่อการมีชีวิตของเด็กแฝดเจ็ดคนแรกเกิดที่คลอดออกมาก็ประสบความสำเร็จได้อย่างน่ามหัศจรรย์ซึ่งประกอบไปด้วยเด็กชายสี่คนและเด็กผู้หญิงอีกสามคนซึ่งเด็กๆแต่ละคนนั้นมีชื่อว่าเคนนี่เจอาร์อเล็กซิสนาตาลีเคลซี่นาธานแบรนดอนและโจเอลและตามทีมักจะพบกับการตั้งครรภ์เด็กมากกว่าหนึ่งคนซึ่งเป็นทารกเกิดใหม่ตัวจิ๋วที่คลอดออกมาก่อนกำหนดและมีน้ำหนักตั้งแต่ สามถึงสี่ ปอนด์ไปจนถึงสองปอนด์แต่ด้วยความที่พวกเขาต้องการดูแลทางการแพทย์เป็นพิเศษพวกเขาต้องการให้อยู่ในห้องอภิบาลทารกแรกเกิดเป็นเดือนๆก่อนที่จะกลับบ้านได้และสามเดือนต่อมาซึ่งเป็นเวลาอันยาวนานหลังจากที่พวกเขาเกิดฝาแฝดขึ้นมาก็ได้กลับบ้านในที่สุดเด็กๆทั้งเจ็ดคนรอดพ้นจากอันตรายในช่วงแรกมาได้ แล้วครอบครัวก็กลับบ้านอย่างมีความสุข พวกเขาสามารถพาลูกทั้งเจ็ดขึ้นรถตู้ของครอบครัวเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตด้วยกันในที่สุด และถึงแม้เด็กๆจะเซอร์ไพรส์ทุกคน และรอดจากการคลอดที่มีความเสี่ยงสูงมาก แต่อเล็กซิสและนาธานเกิดมาพร้อมกับโรคสมองพิการ ทั้งสองต้องเผชิญกับความผิดปกติของกล้ามเนื้อ ซึ่งจะทำให้พวกเขาเนี่ยเดินลำบากถ้าไม่มีเครื่องมือช่วยเหลือเมื่อเติบโตขึ้น แต่เด็กทั้งเจ็ดสุขภาพดีในด้านอื่นๆ และเมื่อครอบครัวทั้งสิบได้เริ่มใช้ชีวิตใหม่ที่บ้านแล้ว พวกเขาก็ไม่รู้เลยว่าจะมีใครสังเกตเรื่องราวของพวกเขาบ้าง แต่คุณหมอก็ได้เตือนว่ามันมีโอกาสที่แฝดลักษณะนี้อาจจะไม่รอดทุกคน แต่พวกเขาก็สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับโลกใบนี้ด้วยการเกิดเป็นแฝดเจ็ดคน กลุ่มแรกในประวัติศาสตร์ที่รอดชีวิตในช่วงทารก และด้วยเหตุผลนี้พวกเขาก็ได้รับความสนใจจากสื่อยิ่งขึ้นไปอีก และได้พบกับบุคคลสำคัญมากมาย แต่การดูแลเด็กหลายคนมากในเวลาเดียวกันในช่วงเดือนแรกๆนั้น ค่อนข้างจะเป็นความท้าทายสำหรับครอบครัวนี้ และถึงแม้บ๊อบบี้และเคนนี่จะมีความสุขเหมือนอยู่บนสวรรค์ชั้นเจ็ดเพราะด้วยบ้านที่เต็มไปด้วยเด็กๆที่เป็นลูกของพวกเขามากถึงเจ็ดคน แต่พวกเขาก็ต้องใช้แพมเพิร์สจำนวนมากที่มากถึงห้าสิบสองตัวต่อวัน และไม่เพียงเท่านั้นเด็กๆที่กำลังเติบโตและต้องการกินนมขนาดมหึมามากถึงสี่สิบสองขวดต่อวันเพราะด้วยความที่ต้องให้นมและเจอกับเสียงร้องไห้ทั้งวันการดูแลแฝดเจ็ดคนนั้นไม่เพียงแต่จะต้องใช้เวลามากแต่ยังมีค่าใช้จ่ายที่สูงอีกด้วยแต่ครอบครัวนี้ก็มีแผนอันชาญฉลาดสำหรับอนาคตเมื่อครอบครัวของพวกเขานั้นมีขนาดสิบคนพวกเขาก็ต้องตระหนักดีว่าพวกเขาจะต้องใช้เงินอย่างไรเมื่อเงินที่ได้รับบริจาคมาในตอนแรกเริ่มล่อยหลอพวกเขาก็ต้องเลี้ยงดูเด็กที่กำลังเติบโตขึ้นถึงแปดคนซึ่งกินอาหารกันเยอะมากดังนั้นพวกเขาจึงเริ่มซื้อของในปริมาณที่มากเพื่อควบคุมงบประมาณด้วยการบริหารเงินอย่างระมัดระวังครอบครัวสามารถซื้อของอุปโภคบริโภคเพียงพอด้วยเงินประมาณ สามพัน ดอลลาร์ในแต่ละเดือนอย่างน่าเหลือเชื่อซึ่งเงินจำนวนนี้คือปริมาณค่าใช้จ่ายโดยประมาณสำหรับครอบครัวอเมริกันที่มีสมาชิกถึงสี่คนแต่เมื่อเวลาผ่านไปพวกเขาก็จะหาวิธีอื่นๆมาดูแลและหากินให้กับครอบครัวโดยการเลี้ยงฝาแฝดเจ็ดคนกับพี่สาวคนโตของพวกเขานั้นเหมือนเป็นงานประจำของเคนดี้และบ๊อบบี้ที่ต้องการความช่วยเหลือสำหรับงานนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่เข้าใจได้และในช่วงที่แฝดเจ็ดยังเป็นทารกอยู่พวกเขาก็ได้ต้อนรับอาสาสมัครที่ช่วยเหลือถึงสามสิบห้าคนที่จะเข้ามาช่วยเลี้ยงแฝดเจ็ดทั้งหมดนี้และเมื่อแฝดเจ็ดอายุได้สิบขวบครอบครัวก็ได้ตัดสินใจปฏิเสธสัมภาษณ์จากสื่อต่างๆแต่อย่างไรก็ตามครอบครัวนี้ก็มีข้อยกเว้นที่พวกเขาจะอนุญาตให้สื่อเข้ามาถามไถ่เรื่องราวของพวกเขาได้ทุกๆปีโดยครอบครัวนี้ก็ได้มีการอนุญาตให้มีการเฉลิมฉลองวันสุดพิเศษที่ทำให้ทุกคนได้มาสัมผัสชีวิตของพวกเขาเล็กน้อยแต่ก็ไม่กี่ปีต่อมาทั้งโลกก็ได้รับสุดยอดอัปเดตอีกครั้งอย่างที่ทราบกันว่าก่อนหน้านี้อเล็กซิสและนาธานสองในเจ็ดแฝดพี่น้องฝาแฝดได้ต่อสู้กับความท้าทายของโรคสมองพิการมาโดยตลอดชีวิตพวกเขาทั้งคู่ต้องใช้ walker แต่พวกเขาก็ยังคงต่อสู้ รวมไปถึงจิตวิญญาณอันแข็งแกร่งของพวกเขาก็ไม่ย่อถอย โดยพ่อแม่ของพวกเขาเคยให้เด็กๆเรียนที่บ้านในระดับอนุบาล แต่เมื่อทั้งเจ็ดเริ่มเรียนระดับประถม พวกเขาก็ได้ทำบางสิ่งบางอย่าง ที่พวกเขาไม่เคยทำมาก่อน นั่นคือพวกเขาต้องแยกจากกัน โดยแฝดเจ็ดไปโรงเรียนได้อยู่คนละห้องกัน ซึ่งพวกเขาจะมีเพื่อนๆเป็นของตัวเอง และถึงแม้ว่าพวกเขาจะได้รับชื่อว่าเป็นแฝดเจ็ดเสมอ แต่พวกเขาก็เติบโตขึ้นมาโดยมีบุคลิกและความสนใจเป็นของตัวเอง และก่อนจะรู้ตัว พวกเขาก็ต้องเจอกับเหตุการณ์สำคัญในชีวิตด้วยกันอีกครั้งแล้ว และจะสังเกตว่าตั้งแต่เด็กๆจะเห็นได้ชัดเลย แต่ละคนจะมีบุคลิกและคุณสมบัติเป็นของตัวเอง ในขณะที่ฝาแฝดส่วนใหญ่มักจะอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม แต่พวกเขาแต่ละคนนั้นที่เกิดมาพร้อมกัน เห็นคุณค่าของการเป็นตัวของตัวเอง โดยพ่อและแม่ของพวกเขากล่าวว่า ดวงตาทุกคู่อยู่ที่แฝดเจ็ดเมื่อพวกเขาผ่านจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งของชีวิตมาได้ และกลายมาเป็นแฝดเจ็ดกลุ่มแรกที่ยังมีชีวิตอยู่ถึง สิบหก ปี แน่นอนว่าในวัยนั้นก็คือวัยรุ่น ทุกคนจะคิดถึงเรื่องเดียวนั่นก็คือการขับรถ แต่สำหรับครอบครัวนี้การซื้อรถให้เจ็ดคัน ให้แฝดแต่ละคนนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงเลย เพราะฉะนั้นเมื่อพวกเขาถึงวัยที่ควรจะขับรถได้ เคนนี่พ่อของเขาก็ได้บอกกับพวกเขาตอนนี้ว่า พวกเขาสามารถหางานทำและไปเรียนขับรถและซื้อรถด้วยตัวเองได้แล้ว และต่อมาในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน แฝดเจ็ดในครอบครัวนี้มีอายุครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์ พวกเขากำลังเรียนจบมัธยม และพวกเขาก็ต้องตัดสินใจครั้งใหญ่เกี่ยวกับอนาคตของพวกเขาว่าจะเอายังไงกันต่อไป เช่นเดียวกันกับพ่อแม่คนไหนๆก็ตาม มันคงดูเหมือนเพิ่งจะเมื่อวานเอง ที่เคนดี้และบ๊อบบี้พาลูกเล็กๆเจ็ดคนที่ตอนนี้โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว โดยตอนเกิดแฝดก็ยังได้มีการเสนอความช่วยเหลืออันยิ่งใหญ่อีกหนึ่งเรื่องที่ครอบครัวได้รับ คือการได้เข้าเรียนมหาวิทยาลัยฟรีสำหรับพี่น้องทั้งหมด เจ็ด คนที่มหาวิทยาลัยต่างๆ ในมิสซิสซีที่เสนอให้แฝดเจ็ดคนได้เรียนมัธยมฟรี และทางรัฐไอโอวา ก็ได้มอบทุนให้กับพวกเขาเข้าเรียนมหาวิทยาลัยของรัฐบาลของรัฐไอโอวา มหาวิทยาลัยใดก็ได้ที่พวกเขาเลือก และทุกวันนี้ครอบครัวก็ได้สร้างประวัติศาสตร์เอาไว้ไม่เพียงในฐานะแฝดเจ็ดคนกลุ่มแรกของโลกที่รอดชีวิต แต่พวกเขายังเป็นแฝดเจ็ดคนกลุ่มแรกที่มีอายุถึง ยี่สิบ ปีด้วยกัน และถึงแม้ว่าแฝดเจ็ดคนกลุ่มนี้จะไม่เคยเอาตัวเองออกจากตำนานที่พวกเขาสร้างมาด้วยกัน แต่นั่นก็ไม่ได้หยุดพวกเขาจากการตามหาชีวิตในแบบที่พวกเขาแต่ละคนต้องการ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ถือเป็นเรื่องราวคร่าวๆของแฝดเจ็ด แต่ก็ต้องนับถือคุณพ่อคุณแม่ของครอบครัวนี้มากๆ ที่สามารถเลี้ยงดูลูกๆได้เป็นอย่างดี และเติบโตมาได้อย่างสมบูรณ์